สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการไต่สวนคดีหมิ่นประมาทหรือคดีความต่างๆในชั้นศาลที่เป็นคดีอาญานะครับ การไต่สวนมูลฟ้องในคดีหมิ่นประมาทหรือคดีอาญาทั่วไปที่ราษฎรเป็นโจทก์ นะครับ ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยมาตรฐานการพิสูจน์ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยนะครับเขามาตรฐานต่ำกว่าในชั้นพิจารณาคดี ศาลฎีกาเคยตัดสินนะครับว่าในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยโจทก์นะครับนำพยานเข้าสืบให้ครบองค์ประกอบความผิดแค่นั้นก็พอแล้วครับ โดยเกิดโดยเบิกความยืนยันข้อเท็จจริงให้ชัดเจน นะครับ และถ้ามันไม่มีพิรุธเป็นที่ประจักษ์ชัด ศาลก็ฟังว่าคดีมีมูลและประทับรับฟ้องคดีไว้ พิจารณาคดีต่อไป ส่วนคดีนี้ใครจะผิดหรือถูกข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปรับฟังพยานหลักฐานแบบละเอียดจนสิ้น ความสงสัยอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ก็คือต้องไปสืบพยานในชั้นศาล ในชั้นพิจารณาคดีนะครับ นะฮะยกตัวอย่างคดีฟ้องเกี่ยวกับเรื่องเบิกความเท็จ ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องโจทก์ก็เบิกความยืนยัน ข้อเท็จจริงว่าจำเลยเบิกความเท็จและเป็นข้อสำคัญในคดีก็เพียงพอที่จะฟังว่าคดีมีมูลแล้วส่วนข้อเท็จจริงจะจะเท็จหรือไม่เท็จ ต้องฟังพยานหลักฐานในชั้นพิจารณาคดีต่อไปอันนี้ก็เป็นความรู้ที่พี่น้องประชาชนที่มีคดีความก็ควรจะได้รู้ไว้ อ้างอิงคำตัดสินของศาลฎีกาที่ สามเก้าหกห้าทับห้าสาม สองเจ็ดเจ็ดเจ็ดทับสี่ห้า หนึ่งสี่สองแปดทับหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเก้าแปดทับสามหนึ่ง ใครอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมก็เข้าไปใน Google พิมพ์หมายเลขฎีกาดังกล่าวท่านก็จะได้พบ ฎีกาอย่างละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นในชั้นไต่สวนมูลฟ้องไม่จำเป็นต้องเอาพยานทุกปากมาศาล อย่างคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก็เอาพยานแค่โจทก์หรือผู้รับมอบอำนาจเพียงปากเดียวก็พอแล้ว แล้วก็ประกอบเอกสารในการ หมิ่นประมาทแค่นั้นครับ นะทนายเดชาให้ความรู้ทางกฎหมายเป็นประจำทุกวัน นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับ